โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปรับคอมยังไงนะครับ ให้อ่าเล่นเกมได้ลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการเคลียร์ไฟล์ขยะไปด้วยนะครับอ่าในคลิปนี้จะไม่มีไม่มีโปรแกรมอื่นเลยนะครับ นอกจากในโปรแกรมในตัวคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับผมอ่ะเราไปดูที่วิธีแรกเลยผมวิธีแรกนะครับ Disk Clean Up นะครับววิธีการเข้าไปใน Disk Clean Up คือการกดเข้าไปที่ไฟล์ Explorer ตัวสีเหลืองอย่างนี้ครับ โอเคครับพอกดเข้ามาแล้วเรามาเลือกที่หัวข้อ This พี ซี นะครับ แล้วเรามากดเลือกที่โฟลเดอร์ที่เราลง Windows ไว้นะครับ เราจะดูยังไงว่าโฟลเดอร์ที่เราลง Windows ไว้อะเราลง Windows ไว้ที่ไหน ตัว Disk เนี่ยมันจะมีรูป Windows อย่างนี้ครับ เห็นไหมเป็นจะเป็นรูป Windows อยู่ ก็คือเราลง Windows ไว้ Drive C เพราะฉะนั้นเรามาคลิกขวานะครับ กด Property ครับ แล้วก็พอเด้งหน้านี้ขึ้นมาปุ๊บ เรากด Disk Clean Up นะครับ อ่ะ แล้วมันก็คือถ้าถ้าบางคนที่ไม่เคยลบเมื่อกี้ มันจะโหลดช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าผมมาเคยลบมาแล้ว อ่ะ เมื่อเมื่อมันขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับ เราก็เราก็เลือกเลือกติ๊กได้เลยครับ มันมันจะติ๊ก Recycle Bin ให้แล้วนะ เผื่อถ้าใครไม่อยากลบ Recycle Bin ก็ติ๊กออกก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะลบเพราะผมไม่มีอะไร ผมก็ clean up ไปเลย หน้านี้จะค่อนข้างนานนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยลบเลยนะ นี่เรียบร้อย กดโอเคไปเลย อ่าเมื่อเมื่อกี้เป็นการสแกนไฟล์นะครับ อันนี้ก็จะลบพวก Windows Update ให้ด้วย Windows Update ตัวที่แบบเราเคยอัพไปแล้วแล้วเราไม่ได้ใช้ เราก็นั่งลบ เราเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปตัดตัดไปตอนที่ลบเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับ พอมาถึงขั้นตอนที่ที่สองนะครับ เป็นการลบไฟล์ temp นะ ไฟล์ temp คือไฟล์อะไร ไฟล์ temp คือเป็นไฟล์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วแบบเหมือน feel เหมือนเป็นไฟล์ขยะครับ เราจะมาลบไฟล์ temp กัน อ่าวิธีแรกนะครับ กดตัว Windows นะครับ ปุ่ม Windows Windows บวกตัว R นะครับ ให้มันขึ้นโหมด run มาซ้ายล่างอย่างนี้ แล้วเราพิมพ์ตามผมนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัว T ตัว E ตัว M ตัว P นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดโอเคเลย ถ้าใครที่เคยเข้าไปแล้วเรียกว่าอะไรนะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยกดเข้าไปอ่ะ มันจะขึ้นมาให้กด continue นะครับ ก็ continue ต่อได้เลย อันนี้วิธีลบทั้งหมด อันนี้สามารถลบได้ทั้งหมดแล้วไม่มีผลต่อคอมพิวเตอร์แน่นอนนะครับผม กด Ctrl A ครับ Ctrl A คือเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete ไปเลยปั๊บสำหรับใครที่ไม่เคยลบตรงนี้เลยอ่ะ มันจะเป็นขั้นตอนที่ลบนานมากนะครับ อันนี้ขนาดผมเคยลบไปแล้วบ้างแบบหลายรอบนะผมผมเป็นคนที่เคลียร์อันนี้บ่อย มันยังหายไปกิกหนึ่งเลยนะครับผม ผมเป็นคนที่เคลียร์บ่อย อ่า ถ้าขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ เรากดอย่างนี้ครับ กด skip ไปเลย ที่สาเหตุที่มันขึ้นแบบนี้เพราะว่าไฟล์บางตัวเราอาจจะเปิดอยู่ เราอาจจะใช้งานมันอยู่ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคเมื่อเราลบเมื่อเมื่อเราลบเสร็จแล้วนะครับผมมาขั้นตอนที่ สาม กันต่อเลย ขั้นตอนที่ สาม นะครับคือเป็นการทำให้เวลาเราเปิดคอมขึ้นมาอ่าเรียกว่าอะไรนะทำให้เราเปิดคอมขึ้นมาแล้วคอมเราจะมีปกติเวลาเปิดคอมขึ้นมาอาจจะมี Steam Discord หลาย ๆ แอป ไม่ก็ Spotify ที่ทุกคนจะเด้งขึ้นมานะครับ แต่ว่าของเราอาจจะเปิดเฉพาะที่จำเป็น เพราะว่าเปิดคอมมา ซี พี ยู เราถ้ามันทำงานแบบ คือเวลาเราเปิดหลาย ๆ เปิดคอมคอมมาใหม่ๆ ซี พี ยู เราจะเด้งขึ้นไปเยอะมากนะครับ งั้นเราไปดูที่เราไปกดกันที่โหมด Startup นะครับผม หมวดนี้หมวดนี้คือหมวดที่ตอนเด้งขึ้นมาครับ ตอนตอนเปิดคอมขึ้นมาจะให้โปรแกรมไหนเปิดขึ้นมาบ้างนะครับผมสำหรับผมนะผมจะติ๊กไว้ที่จำเป็นนะครับ คือ Steam Steam นี่คือจำเป็นนะครับผม ถ้าใครที่เล่น Valo ก็เปิด Riot Riot Client ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็เนี่ยบางแอปถ้าถ้าถ้าแอปไหนเราไม่ได้อยากใช้สมมติ สมมตินะผมไม่อยากให้แอปนี้เปิดเดี๋ยววันนี้ผมเปิดแอปนี้ขึ้นมาก่อน โอเค ผมเนี่ยไม่อยากให้แอปนี้เปิดเลยอ่ะวิธีการก็คือครับ กดคลิกขวากด disable ไปครับ เรียบร้อย แค่นี้ครับ เราก็เลือกเฉพาะที่เราจำเป็นนะครับ ดูดีๆนะครับว่าแอปไหนมันไม่มีผลกับคอมเราจะแนะนำให้ปิดพวกแอปที่แบบเราสามารถกดเข้าเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราลองลองเลือกดูได้เลยครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการเป็นการไปที่ เป็นการเรียกว่าอะไรนะ ปรับ ปรับให้อ่าพวกสเกลอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับ เวลาเลื่อนอ่ะขั้นตอนแรกนะครับ กดเข้าไปที่ไฟล์ Explorer เหมือนเดิมครับ กดไปที่ This พี ซี ครับ กดคลิกขวาที่ This พี ซี ไม่ก็ถ้ามี This พี ซี อยู่ใน Desktop ก็กดคลิกขวาได้เลย กด Property ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ แล้วก็ Advanced System Setting ครับ นี่พอมันขึ้นมาตรงนี้ ตัวนี้ปิดไปเลย ปิดไปหมดเลย เอาแค่ตัวนี้พอ กด Sys เห็นคำว่า Performance ข้างบนครับ กด Setting ไปเลยครับ แล้วเราจะได้หน้าต่างนี้มาครับ แล้ววิธีปรับปรับก็คือปรับตามผมได้เลย ปรับแค่ show thumbnail อ่านี่ครับ แล้วก็ smooth smooth font ครับ แล้วก็ show thumbnail ประมาณนี้ ปรับปรับไว้แค่นี้เลย โอเคครับ ถ้าเสร็จจากการปรับอะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำให้รีคอมทีหนึ่งนะครับอ่าสำหรับทุกคนอาจจะช่วยได้มากหรือน้อย อันนี้ผมผมก็ไม่รู้ว่าผมผมไม่สามารถบอกได้ว่าจะช่วยได้เยอะหรือน้อยแต่มันช่วยได้จริง ๆ ครับ อะไรพวกนี้ แล้วมันไม่เป็นผลเสียต่อคอมพิวเตอร์ของเราด้วย เพราะเราไม่ได้ใช้โปรแกรมข้างนอกเพิ่มเข้ามาใส่ในคอมพิวเตอร์เรา ให้มันมีปัญหา ส่วนถ้ามีคำถามเกี่ยวกับอ่า power plan ใช่ไหม Power Plan เนี่ยสำหรับผมนะ Power Plan เนี่ยอ่ามันแล้วแต่ ซี พี ยู กับ Sink Sink ก็คือพัดลม ซี พี ยู ของแต่ละคน ซึ่ง Power Plan ของผมมาผมใช้แอปตัวนี้นะครับ N เอ็น แซด ที เอส ตัวนี้เป็น Power Plan ของตัวนี้ ผมมาไปปรับคอมมาเยอะอยู่เดี๋ยว ผมจะมาแนะนำแอปนี้อีกทีถ้าใครอยากให้แนะนำก็บอกได้ครับ แต่ว่าแอปแอปนี้ก็คือดีดีจริง ๆสำหรับของบางคนอะถ้าเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี มันก็มี เอ เอ็ม ดี Balance เอ เอ็ม ดี High Performance อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราเราปรับแล้วเราดูกระตุกขึ้น เราดู เราดูเรียกว่าอะไร เราดูเล่นไม่ค่อยลื่นขึ้นเหมือนเดิม เราปรับกลับเหมือนเดิมก็ได้ครับ ส่วนมากก็มีอยู่ สอง โหมดครับ ก็คือ High Performance กับ Balance นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับคอมตรงไหน สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายหรือสอนให้เท่าที่ผมรู้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย